เปิดใจพระเอกหมอลำกู้ภัย หนึ่งพลาญชัย กระโดดลงจากเวทีช่วยคนบาดเจ็บ หล่อทั้งกายและใจ หนึ่งพลาญชัยพระเอกหมอลำกู้ภัยกระโดดลงจากเวทีช่วยคนบาดเจ็บถูกทำร้ายหน้าเวที ยืนยันจะทำไปจนตาย พระเอกหมอลำชื่อดังหนึ่งพลาญชัยสร้างมิติอาสากู้ภัยจนปรากฏคลิปภาพกระโดดลงจากเวทีพร้อมกระเป๋ากู้ภัยไปช่วยหนุ่มโดนทำร้ายหน้าเวที ขณะทำการแสดง เจ้าตัวเผยชอบอาสากู้ภัยมานานพอได้เงินจากการแสดงลงทุนซื้อทั้งรถและอุปกรณ์ตั้งเป็นกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ด สาขาย่อยช่วยเหลือชาวบ้านยืนยันทำไปจนวันตาย วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบหก หนึ่งพลาญชัย จากวงลูกทุ่งหมอลำคณะ คำผุนร่วมมิตรที่เข้ามาเป็นพระเอกแทนพระเอกหมอลำชื่อดัง นิว มุกดา ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุกลายมาเป็นอีกหนึ่งพระเอกหมอลำที่ชาวเน็ตอยากรู้จัก เพราะเป็นพระเอกไปด้วยเป็นกู้ภัยไปด้วย จนกระทั่งมีคลิปโผล่ออกมาหลายครั้งเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ โดยเฉพาะคลิปที่หนึ่งพลาญชัยถอดชุดหมอลำออกส่วนหนึ่งแล้ว กระโดดลงจากเวทีการแสดงเข้าไปช่วยหนุ่มที่ถูกทำร้ายหน้าเวที พร้อมกระเป๋ากู้ภัยที่พกติดตัวไว้ตลอดเวลาถึงแม้จะอยู่ระหว่างการแสดงก็ตาม ล่าสุดหนึ่งพลาญชัยได้มาทำการแสดงที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมเปิดเผยถึงความรู้สึกว่า อดีตตนเป็นหมอลำซิ่งแต่ไม่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักก่อนจะไปทำงานกรุงเทพมหานครแต่ไม่ประสบความสำเร็จ จึงย้อนกลับมาอยู่บ้านหาเล่นหมอลำซิ่งเหมือนเดิมแต่ส่วนลึกเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะงานอาสากู้ภัยออกไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบเหตุเป็นประจำ แต่ยังทำหน่วยกู้ภัยแบบไม่ถูกต้องจนกระทั่งได้มาเป็นพระเอกหมอลำพอเก็บเงินได้ตั้งเป็นกู้ภัยฮุก สามสิบเอ็ด ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่เป็นลูกข่ายของกู้ภัยฮุก สามสิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาซื้อทั้งรถยนต์ อุปกรณ์การกู้ชีพทุกอย่างเพื่ออาสาช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุหรือได้รับความเดือดร้อน ยอมรับว่าตนเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคม ทุกครั้งที่เดินทางไปทำการแสดงที่ไหนก็จะพกกระเป๋ากู้ภัยไปด้วยจนกระทั่งลูกสาวและลูกชายของหัวหน้าคณะซื้อกระเป๋าตามไปกันตนด้วย เมื่อเห็นคนประสบเหตุจะจอดรถช่วยเหลือทุกครั้งตามรูปแบบของกู้ภัย ยืนยันจะทำแบบนี้ตลอดไปจนกว่าจะสิ้นลม ด้านนายวิทูลหานคำหัวหน้าวงคำผุนร่วมมิตรเล่าว่าก่อนหน้านี้ นิว มุกดา กระเอกประจำวงได้มาถามว่าพ่ออยากได้ศิลปินมาเพิ่มหรือไม่ จึงถามไปว่าชื่ออะไร ได้รับคำตอบ หนึ่งพลาญชัย คิดว่าเป็นพระเอกหมอลำค่อนข้างจะมีอายุ แต่ก็รับปากให้พาตัวมา วันต่อมามีรถกู้ภัยขับเข้ามาที่บ้าน รู้สึกตกใจว่ามีใครเป็นอะไรหรือไม่ จากนั้นได้มีชายหนุ่มใส่ชุดกู้ภัยเต็มยศ ลงมาแนะนำตัวว่าผมคือ หนุ่มพลาญชัย หลังจากนั้นจึงทำความรู้จักกัน ก่อนจะพามาร่วมวงให้มาเป็นพระรองของนิวมุกดา ต่อมาพระเอกนิวมุกดา ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน หกสิบหก ครั้งนั้นได้เสียพระเอกหมอลำฝีมือดีไป แต่ทางวงยังมีศิลปินประจำวงอีกหลายคน จึงมาถึงตอนคัดหาพระเอกคนใหม่จนมาได้ หนึ่งพลาญชัย มาเป็นพระเอกแทน แต่ไม่คิดว่ากระแสจะตอบรับเกินคาด มีผู้ติดตามมี เอฟ ซี เป็นจำนวนมาก สาเหตุเพราะมาจากความกันเอง เป็นจิตอาสาด้านกู้ภัยจนเป็นที่รู้จักทั่วไป ไม่ถือตัวทำให้ทุกคนต่างชื่นชอบ